มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty เกมนี้ผมเล่นจบไปประมาณ2รอบแล้วฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วเราคงลืมไปแล้วล่ะ ขอเบาเสียงเกมหน่อยนะเบากับ stream นี่แหละ OBS แม่งเสียงดังชิบหายเลยเมื่อกี้ คือผมอะมันไม่เบาหรอกแต่ทางคุณน่าจะเบากันนะ มา เมื่อกี้เป็นธีมโปรดที่ผมชอบที่สุดใน Metal Gear แล้วก็สมแล้วที่กลายเป็นธีมโปรดที่กลายเป็นธีม หลักของ Metal Gear ไปเลย เราจะมา ขอดูซิมันปรับเสียงในนี้ได้ไหมเสียงแม่งโคตรดัง ไม่ได้ แป๊บนึง อ่ะประมาณนี้มั้ง <coughs> มา ตำนาน ผมไม่ต้องย้อนหรอกมั้ง ไปหาดูเราได้ภาคหนึ่ง ไม่มีอะไรมาก special มีอะไรวะผมลืมแล้ว รูปกูว่าแล้ว dog tag dog tag ขอไม่เก็บแล้วกันนะ <laughs> รู้สึกว่า <laughs> มันยากฮะ การที่จะเล่นรอบแรกแล้วผมไม่ทำเหี้ยอะไรอะ จริงน่าจะมี Extreme ว่าภาคนี้ผมเล่น Extreme ไหว แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว Hard ก็พอมั้งเรดาร์ อ่าฮะ เรดาร์โผล่ต่อให้โดนศัตรูเจอเรดาร์จะไม่โผล่ หรือว่าเรดาร์ปิดไปเลยเอาเรดาร์โผล่ฮะ ถ้าโดนเจอแล้วจะ over ไม่ขอไม่ over แล้วกันเพราะผมไม่มั่นใจเลย คือลองไปกลับไป test ดูแล้วแม่งก็โดนเจออยู่ดี เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นตัวละครที่มีชื่อคล้ายๆกันเป็นตัวที่แต่งขึ้นทั้งนั้น เปิดไมค์อยู่ไหมวะ
The Hudson River, 2 years ago.
แม่น้ำฮัดสัน 2 ปีก่อน
We had classified intelligence that a new type of Metal Gear was scheduled for transport.
แล้วได้รับข้อมูลมาว่าเมทัลเกียร์
The whole thing stank, but our noses have been out in the cold too long.
รุ่นใหม่ ถูกขนย้ายมา เรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลเลยแต่ว่าบางทีเราอาจจะหยุดงานนี้มานานแล้วก็ได้ สะพานจอร์จวอชิงตัน น้ำเลยนะ เขียนโดยฮิเดโอะโคจิมะโทโมคาสุฟุกุชิอะไรสักอย่างไม่รู้อ่านไม่ทัน ผมรู้สึกว่า frame rate ตก แต่แบบหนัง CSI อะไรอย่างเงี้ยถึงผมไม่เคยดูก็ CSI ด้วยนะ แต่ว่าอย่างกันอย่างนั้นเลย บอกไม่ถูกกันนะ กูไม่เคยดูแล้วกูเทียบได้ไง ตอนนี้ยิงสูตรนะ เป็นเทคโนโลยีที่แปลกดีนะไอชุดที่เขาเรียกอะไรอะ ปัดแสงไปทางอื่น มันคือ ผมรู้สึกว่าโคจิมะมันทำอย่างเงี้ยมันชัดเจนเดียวว่าถ้าอยู่กลางสายฝนเนี่ย มันก็มองชัดอะ ว่ามึงทำอะไรมันเห็นเนี่ย ผมชอบอะ รู้สึกว่าแม่งเจ๋งดีอะ แต่มองทะลุนะเว้ยแต่ว่ามันชัด รู้สึกว่าถ้าเทคโนโลยีนี้เป็นไปได้จริงแล้วก็โคจิมะเป็นคนที่ผมว่า <laughs> อย่าเรียกว่าโคจิมะเลยว่า ทีมของมันดีกว่า เป็นทีมที่ทำให้มันแบบ ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดหรือมั้งต้องพูดอย่างนี้ มาแล้วพระเอกของเรา
Our boy is right on schedule.
คนของเรามาทันเวลาพอดี
He'll know soon enough.
เดี๋ยวมันก็ได้รู้ สวัสดีออสล็อต มึงสินะเป็นคนปล่อยข่าว เหมือนเดิมฮะ Codex เยอะเหมือนเดิม แต่ภาคนี้ผมจะคุยเยอะหน่อย Codex
This is Snake.
นี่ Snake เอง
Do you read me, Otacon?
ดีหรือเปล่าอุตคอน
Loud and clear, Snake.
ได้ยิน ชัดเจน
Kept you waiting, huh?
Snake
I'm at the sneak point.
ทำให้รอนานเลยนะกำลัง อยู่ทางเข้าแล้ว
Everything going okay?
เป็นไปได้ด้วยดีไหม
Stealth camo's busted. Landing impact.
ชุดอำพรางตัวพังซะ แล้ว
I must have overused it. Sorry, but you're gonna have to deal with it.
สงสัย เราใช้มันมากเกินไปนะ โทษทีแต่ว่านายต้องทน
You're not in the military anymore.
Right. I didn't plan on relying on this gadget anyway.
นายไม่ใช่ กองกำลัง ทหารอะไรอีกแล้ว ช่างมันเถอะยัง ไงฉันก็ไม่ได้หวังพึ่งมันอยู่แล้ว
Private sector's not so bad, is it? Privacy guaranteed.
I'm happy as long as no one gives me any more unwanted gifts.
ส่วน private ส่วนตัวก็ดีไม่ใช่เหรอ
You mean that thing with Naomi?
หวังว่าจะไม่มีคนที่
And I can't say I miss the chattering nanny.
ให้ของที่ฉัน ไม่ต้องการ มาที่แนวพี่บอกเหรอ
Mei Ling's not so bad.
แต่ว่า
And that reminds me, I have to get in touch with her again about that new Natick flashware.
อดคุยกับสาวๆนะไม่ เล่นก็ไม่ดีหรอก ถ้าจะว่าไปแล้วฉันต้องคุยกับ
Diverting toys from the SSCEN again?
เมลิง เรื่องอาวุธใหม่บลา
Give her a message from me. Someone will find out, sooner or later.
งั้น ฝากอะไรบอกเธอหน่อยแล้วกัน
She's better off assuming it sooner and quit while she's safe.
บอกไปว่า ไม่อีกไม่นานก็ ต้องมีคนรู้เรื่องนี้
Too true.
เธอต้อง รู้เรื่องนี้ไม่งั้นเธอไม่ปลอดภัยก็จริง
Okay, Snake, let's get to work. You know how the technical specs of Metal Gear were sold on the black market after Shadow Moses?
ไปทำงาน เถอะ รู้ใช่ไหม ว่าข้อมูลของ
All Ocelot's doing.
Metal Gear ถูกเอาไปขายเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ที่
Exactly. And now every state, group, and .com has its own version of Metal Gear.
Shadow Moses เอาสลับคน ทำ คราวนี้ทุก ที่ทุกเว็บไซต์
Not exactly a classified weapon for today's nuclear powers.
มี Metal Gear ของตัวเอง หมดแล้ว คราว นี้ก็ไม่ใช่อาวุธ
This new one seems to have been designed to wipe the floor with all the other models.
ลับอะไรแล้วสินะ
The only consistent description is that it's an amphibious anti-Metal Gear vehicle.
แต่ว่าอันนี้เป็นอัน ที่เอาไว้จัดการกับโมเดล รุ่น ต่างๆของ Metal Gear เป็น Metal Gear ที่สร้างมาเพื่อจัดการ
That explains why this one is under Marine Corps jurisdiction.
Metal Gear เพราะอย่างนั้นก็เลยกลุ่ม Marine เขาเรียกอะไรวะ Marine น่ะฐาน
The mission objective is to make visual confirmation of the new Metal Gear being transported by that tanker and bring back photographic evidence.
คือบกน้ำ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ให้เราไป ถ่ายรูป Metal Gear แล้วเอากลับมาให้ได้
But I want you first to go up to the top level of the infrastructure, to the bridge.
อยากให้ขึ้นไปข้าง บน
We need to find out where the tanker is headed.
สะพานเดินเรือ ไม่ใช่สะพานเดินเรือสิ
A little reconnaissance, huh?
ไอ ห้องกัปตันนะฮะ
There's too much we don't know about this new prototype.
เรายังไม่รู้รุ่นใหม่
Capabilities, deployment method.
อะไรอย่างนี้ว่าเรา ไม่รู้มันทำอะไรได้
We don't even know how close it is to completion.
ยังไม่รู้ด้วย ซ้ำว่าสร้างเสร็จหรือยัง
If we know where the testing arena is, I can start to draw some reasonable conclusions.
ถ้าเกิดเรารู้ว่ามัน ทดสอบกันที่ไหนแล้ว ก็
All right, I'll head to the bridge ASAP.
ฉันก็อาจจะจัดการ ตรวจสอบดูได้มัน จัดการถึงไหนแล้ว
Try to avoid confrontations. Our goal is to collect evidence on Metal Gear development and expose it to the world.
พยายามอย่า ถูกเจอล่ะ เป้าหมายของเราคือ
It would be best if you could get out of there without alerting anyone.
ค้นหา เขาเรียกอะไรมั้ง ว่า Metal Gear มันจริง ไหมแล้วก็
Don't worry, I know the drill.
แสดงให้โลกนี้เห็น
We're not terrorists.
Very good.
รู้นะเราไม่ใช่ผู้ก่อการ
Don't you forget that you're part of philanthropy now, an anti-Metal Gear organization and officially recognized by the UN.
ร้ายฉันรู้ อย่าลืมนะในหนึ่งในพวก ของ Philanthropy องค์กรต่อ ต้าน Metal Gear ที่
Recognized, but still fringe, Otacon.
UN เป็นคนสนับสนุน
All right, let's look at your gear.
มาดูของ ของนายกัน
Your weapon is a tranquilizer gun converted from a Beretta M92F.
ปืนคือปืนยาสลบ โดยเอา
M9.
M9 มาทำเป็นปืน
It's a little hard to work with because you have to reload after each shot since the slide locks.
ยาสลบ ปืนที่ยิงยากนะเพราะว่าเวลายิงไปครั้ง หนึ่งก็ต้อง
Better than scavenging at the mission site.
reload ก็ต้อง
Good suppressor, too.
ดึงคันปืน ลง
The chemical stun will take effect in a few seconds and last for hours.
มี suppressor ด้วย เหรอเนี่ย
You can take down an elephant with that thing. Check out the laser sighting, too.
ปืนเนี่ยยิงช้าง <laughs> ช้างล้มได้เลยนะ
The effects of the anesthetic round will vary depending on what part of the body is hit. We're talking about a difference of tens of seconds between hitting limbs, chest, or head.
มันสลบยังไงก็ จะขึ้น อยู่กับว่าส่วนที่ เรายิงโดนตรงไหน
As for the equipment... Hey, Snake!
ส่วนของอื่นๆนี่สเน็ก
Cigarettes? What's wrong with you?
บุหรี่เหรอ ได้เป็นไรเนี่ยทำไมเนี่ย
It's kind of a lucky charm.
You haven't read the Surgeon General's warning, have you?
ก็เหมือนกับเครื่องรางเลยนะ <laughs> ไม่ได้อ่านคำเตือนของท่านนายพลเลยใช่
Here's the digital camera.
ไหม
Works almost the same way as your old one.
นี่กล้อง ก็คล้ายๆกับอันเก่าของนายเนี่ย อันเก่าผมไม่ได้ใช้อะ
They don't look armed.
ดูเหมือนไม่มี อาวุธอะไรเลยนะ
Hey, Earth to Snake. These are nice, upstanding Marines, not terrorists.
นี่สเน็ก <laughs> พวกนี้เป็น marine นะไม่ใช่
Don't get caught. You're in stealth mode here.
ผู้ก่อการร้าย
Sure, and if it comes to that, a little beauty sleep never hurt anyone.
อย่าถูกจับได้ล่ะ ยังไง ก็ให้พวกนั้นหลับ
By the way, Otacon, are you sure of this intelligence?
ไปก็ไม่มีใครเป็นอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าแน่ใจนะโอตา
Absolutely.
คอนเกี่ยวกับข่าวนี้
Hacked it out of the Pentagon's classified files myself.
แน่นอนละ
No traces?
Oh, please, I'm too good for that.
ฉันไปแฮกมา จากเพนตากอนเองเลย ไม่มีใครตาม
But this might be a trap.
ได้แล้วโถนายก็รู้ ดีนี่
Remember, there's a price on our heads.
แต่บางทีมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้
You're just being paranoid.
มีคนต้องการหัวเราอยู่นายก็คิดมากไป
I hope so. Those men,
เอง
you wouldn't think they were anything but civilians from here.
พวกนี้เนอะ จาก
With all the ships passing on the river and in the harbor,
<laughs> มองจาก มุมนี้นายก็คิดว่าเป็นคนธรรมดาแท้ๆ
putting uniformed Marines on the deck would be a bad idea. People can get a clear view of the water from Riverside, too.
เพราะตอน นี้กำลังผ่าน เมืองสำคัญถ้าเกิดว่าใส่ชุดของมารีนมันคงจะไม่ใช่ดี มา รีนมันคืออะไรในหน่วยไทยมันไม่มีมั้ง
The water line is too high. According to the navigational plans, this ship should have discharged its cargo upriver.
It's in there, no doubt about it.
The military trains you to watch for threats from the stern on a boat.
เมทัลเกียร์ต้อง อยู่ในนี้แน่
That's SOP for counter-terror ops, too.
โอ้ยเดี๋ยวหิวน้ำ
Security should be tighter.
You worry too much.
Where's the target?
จริงๆถ้าเกิดมันป้องกันของสำคัญแล้วก็ไม่ได้มีการป้องกันหนานี้ได้
Satellite surveillance is a major international pastime these days.
ห่วงมากเกินไป แล้ว
I'd say the cargo holds, safely below the deck. Do you see the entrance to the holds?
ฉันว่าเมทัลเกียร์มันอยู่ข้างล่างแหละ
Looks like there are a few entryways into the crew quarters.
หาทางเข้า เจอไหม มีส่วนเข้าไปห้องลูกเรือได้หลายทางเหมือนกันนะเนี่ย
A chopper.
เฮลิคอปเตอร์
What?
มารีนไทยมันก็เรียกมารีนใช่ไหม ไม่รู้
Looks like we're not the only ones after Metal Gear tonight.
ดูว่าเราไม่ใช่คนกลุ่มเดียวที่ต้องการเมทัล
Is that a chopper I just heard?
เกียร์ ได้ยินเสียงฮอเหรอ
Affirmative. Probably another cavalry.
ใช่แล้ว น่าจะเป็นของอีกหน่วยนึงแหละ
What's their game?
พวกมันต้องการอะไรกันแน่
Hijack?
ยึดเรือลำนี้เหรอ
They're probably targeting the ship's controls.
บางทีอาจจะต้องการควบคุม
Otacon,
เรือลำนี้
how many men do you need to take over a tanker of this size?
ออร์คอน ถ้าเกิดว่าจะอยากจะยึดเรือ
Ship is run by a computer, so
ขนาดนี้แล้วก็ต้องใช้คน ขนาด
I'd say about 18 people.
คนเยอะแค่ไหน เรือลำนี้ปฏิบัติการโดยคอมพิวเตอร์น่าจะต้องใช้สัก18 คนละมั้ง มันเยอะกว่านั้นนะสิ
AKS-74U.
AK รัสเซีย
Russians?
รัสเซีย
You sure?
แน่ใจเหรอ
No Marine barber touched that head of hair.
พวกมารีนะไม่มีคนตัดผมอย่างนั้นเหรอ
I'm transmitting a photo. Let's get an ID on him ASAP.
เดี๋ยวส่งภาพไปให้ นายเห็น
I'm on it.
ดูว่ามันคือใครกันเดี๋ยวนี้เลย ภาค2ก็ ไปยากมาก
Looks like the tanker's theirs now.
ดูเหมือนว่า tanker โดนมันยึดไปซะแล้วเฮ้ย
KA-60 Kasatka.
Kasatka?
ก็อะไรนะคาซัตก้า
Kamov Chumper, right? Killer whale.
เฮลิคอปเตอร์ ชื่อเล่นว่า Killer Whale นักฆ่าวาฬ
We need to get a fix on who they are.
ลองดูเดี๋ยวนี้ว่ามันเป็นใคร
Judging by their transport, aren't they some kind of military commandos?
ดูจากการที่มันเคลื่อนไหวมา
Not necessarily.
เป็นหน่วยคอมมานโดเห
It could be the KA-62, the civil model.
รอ ก็ไม่แน่ หรอก
Look, Snake,
พ่ออาจจะเป็น ของประชาชนทั่วไปก็ได้
all we need is the photographic evidence of Metal Gear.
ฝั่งนักส เนกที่เราต้องการแค่ รูป
As long as we have those, we can put it online and blow the whole thing wide open.
หลักฐานของ Metal Gear ตราบใดที่เรามีไอ้นี่เนี่ย
So no pyrotechnics, okay?
เราก็เอาไป ให้อินเทอร์เน็ต รู้
All right, I'll do my best.
ให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ ไปหมด
This isn't like Shadow Moses.
ที่นี่ไม่ใช่ Shadow Moses นะ
Reach me if anything happens. The frequency's 141.12.
โทรหาฉันถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น
How can I check in and save my progress?
141.12 แล้วฉันจะ save เกมได้ไง
I'll do it. There's a frequency set aside for it, 140.96.
แล้วฉัน จัดการได้เอง ใช้
Sorry, but no Mei Ling this time.
.96 ในการเซฟโทษทีนะ เมเลงไม่อยู่
Call me on the codec when you want to save.
คราวนี้ ถ้าอยากจะ save ก็โทรมาหาฉัน
Got it.
ที่ codec เข้าใจละ
I'll be waiting just past the Verrazano Bridge. You need to be off that ship by then.
I'll be in touch.
จะอยู่ที่สะพานนั้นแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นผมก็บอกไม่ได้แต่ว่านายต้องลงมาจาก เรือลำนั้นก่อนจะถึงสะพานนั้นนะ ภาคนี้เราดึงข้อได้ฮะ มีทั้งหมด3เลเวล กำลังแขนของเรา ซึ่งผมจะไม่ดึง เพราะแม่งตั้ง100 ครั้งกว่าเลเวลจะ up แล้วผมก็ได้ trophy ไปแล้วแต่ว่าถ้าเราอยากจะเก็บ อะไรนะเขาเรียกอะไรวะ ไอ้ dog tag อะจะไม่ต้องดึง เช็ด กิ้งตัวได้ เดี๋ยวผมขอเก็บยาก่อนเลยไอ้เหี้ย ตอนนี้เป็นหวัดแล้วแบบศัตรูมันรู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาไม่ได้ ยิงยังไงแล้วลืมแล้ว โอเค เดี๋ยว การยิงข้างๆแบบ ไม่ค่อยชินฮะ เก็บประตูเก็บอาวุธแล้วสี่เหลี่ยม เดี๋ยวนะนะ ขอทำความคุ้นชินก่อน ผมไม่ชินเลย โอ้นึกว่ามันจะมาทางนี้ แต่ยิงให้หมดอะไม่ต้องคิดที่อะไรมาก มันให้ปืนยาสลบแล้วก็เล่นง่ายอะ แต่จริงไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ฮะแต่ว่าใช้มันง่ายดี เพราะผมเล่น hard ด้วยแหละ เฮียเจอ combat ทีนึงนี้แบบ ดุ้งอะ คุณเจอแล้วคุณดุ้งอะโอ้ยเฮียเดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้ ข้างล่างสินะ ปืนยาสลบก็มันก็หลับนานนะภาคนี้ มึงไม่เปิดให้สักที่เลยล่ะ สัตว์ สัตว์เอ้ย หันไป ทำไมเหมือนมึงจะขึ้นมา ถอยก่อนดีกว่าฮะโอเคไม่มา เช็คกดโคตรหลายปุ่มเลยการเดินแค่นิดเดียวอะ โอ้โหเล็งโคตรยาก กูช่างมึงก็ได้ ไปดีกว่า ไม่เอาไม่รับไม่รับไม่รับเดี๋ยวศัตรูมา ไปแล้วโอตาคอน กดสามเหลี่ยมเป็นการ เปิดประตูเปิดอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดว่ากดรัวๆมันก็จะทำให้เราไปได้เร็วขึ้น แค่นั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรไหมไม่มี ration เหมือนเดิม มีผลเหมือนเดิม แต่ผมยังไม่ทำ trophy นี่เลย ทำไมเลื่อนไม่ได้อ๋อ กดขึ้นลง
Good.
เงียบ มันจะมีของอยู่ ไม่เจอ เจอ M9 จริงเราไม่ต้องยิงก็ได้หรอกมั้งแต่ เสียเวลาฮะ กูต้องมาหลบอยู่ตรงนี้การควบคุมมันก็ลื่นๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะ การใช้อนาล็อก ก็เลย จะเสี่ยงเลย นี่อะไรอ่ะ ก็ล็อก เป็นห้องอาหารของลูกเรือ อันนี้ นั่นไงกูเป็นหวัด เดี๋ยวรีบกินยาเลยฮะ นี่ไม่มียาเหรอชิบหายแล้วไง <laughs> ชิบหาย แล้วบอกว่าผมจะเก็บยามาไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไง โคเบทซิน แก้หวัด ศัตรูมันได้ยินนะ stun grenade โอเค ไม่รู้เหมือนกันผมลงมาข้างล่างทำไม จริงไปทางขวาแล้วขึ้นบันไดก็น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย นั่นสิไปทางนั้นดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาข้างล่างฮะ ไม่ชินจริงๆอะ เชื่อผมคือมันกดสี่เหลี่ยมค้างเพื่อเล็งปืนแล้วการจะเก็บปืนเนี่ย กดสี่เหลี่ยมอีกทีไม่ใช่โอ้ยถ้ากูเล็งไม่โดนนะ <coughs> ได้ตายหากันทั้งคณะละ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มี